อีก300 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
และต้องหาที่จอด ไม่งั้นเนี่ย กินเหี้ยอะไรก็ไม่สบายใจ เดี๋ยวก็ไม่ถูก
มาดินเนอร์ครับ EMMA Asia ตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม
ซ้ายมือข้างหน้าตู้
กดไงวะ
ข้ามถนนไปก่อนนะ
เดี๋ยวนี้กดก่อน
ข้ามถนนแล้วก็
กดก่อน
ข้ามแล้วเลี้ยวขวา
กดไงวะ
ไม่ต้องกด เดี๋ยวคนตาบอด ถ้าเป็น timer
หนึ่งอ่ะ
กูอาจจะกิน เนี่ย
กินไหม
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไม่มีแรงแล้ว เมื่อวานแม่งหมดก๊อก
ร้านนี้นะครับที่เราจะมา
อีไว้เช อีไว้เช
ดินเนอร์คืนนี้ ให้มาเอง เชิญครับ
เอาละ Zwei Weißbier, eine Radler.
เบียร์ นิดหน่อย วันละแก้ว เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วน
Danke. Prost, Prost.
Prost.
Prost. Prost. So is that a German way?
Matters about the Asia Finals this evening. So this appetizers is for everybody, and then you can choose from the menu whatever you want. Okay. I don't know. I will ask them if they have English menus, and you guys who speak Chinese and English and whatever stuff, Thai. Yeah, we asked Darren, he speaks everything. So, but that's cool. So, cheers.
Cheers. Cheers. Cheers.
Wow.
Judge all the nice cars.
Nightlife?
These nice cars. Nice cars.
Not nightlife.
Nice sounding cars.
Okay.
This is the benefit.
Wow.
And you have a 14-hour.
นี่คืออะไรครับพี่ ช็อกโกแลตลาวา
ช็อกโกแลตซูเฟล่
ช็อกโกแลตซูเฟล่
ฮะ Where is it? อ๋อ เดี๋ยว this way นี่ครับ
มาดึกๆมีแต่ผู้ชาย เราคิดว่าดึกออกดึกๆจะเจอสาวฝรั่งแบบเซ็กซี่เซ็กซี่
วัยรุ่นมิวนิก
นะ
กำลังกลับโรงแรมแล้วครับ หนาวอยู่ อยู่ข้างในร้อนมาก ออกมาข้างนอกหนาวเลย
In China, you cannot talk that way. This is dangerous when you do this.
เอเชียนะ มันเลี้ยงทั้งหมดเลยที่เนี่ย แทบจะเหมาร้านกันเลยอะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าร้านเก่าๆอะไรเงี้ยเขา
แล้วก็
แล้วก็ข้างในเบียร์นี่ทำที่นี่เลยนะ
ที่นี่ใช่
ใช่
ระวังน้ำ
เต็ม
ประเทศเขามีโจรไหมครับ หรือเรานี่แหละ
น้อยนะ
แต่ที่อิตาลีอ่ะ
ยัง
เพียบเลย
ถ้าอย่างนี่ฮอลแลนด์เนี่ย มันต้องปิดคุกไปเยอะเลย เพราะไม่มีคนอยู่ ครับนี่คือทางขึ้นไปที่จอดรถนะ ที่จอดรถเป็นภูเขาทั้งลูกเขาเจาะภูเขา แล้วก็ทำที่จอดรถเป็นชั้นๆประมาณ6-7ชั้น
อืม
ทางขึ้น
ดังนะอย่าลืมเรียกพวกผมด้วย
ถึงแล้วครับที่จอดรถ
ฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไปด้วยแล้วฝั่งนู้นก่อนแล้วก็ขึ้นชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง
นี่เราอยู่ในภูเขาเลยนะครับ
ชั้นหนึ่งมันภูเขาเลย ไม่ใช่เหมือน ครับ ยินดีต้อนรับสู่ที่จอดรถของเราครับ ก็ดูกำแพงไหมครับเนี่ยเป็นภูเขานะครับ เป็นชั้นๆ ตอนนี้ก็จะชั้นหนึ่งเขามีประมาณ5 หรือ 6ชั้น
ที่นี่เจอเทสลาเยอะมากเลย
ไม่รู้พูดอะไรก็จะซื้อเทสลาคันนี้
หวังว่า
รถแม่งแรงจริง